สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะมายำปลากระป๋องนะคะ เป็นยำปลากระป๋องแบบอาหารกันตายค่ะ คือหามื้อเฮาจักสิกินหยังนะ นอกจากลวกมาม่าแล้วก็ปลากระป๋องนี่แหละค่ะ สูตรก็มีตะไคร้ซอยนะคะ เอาแต่อ่อนๆ 3-4 หัวค่ะ พริกเกาหลีค่ะ อันนี้เกาหลีกลายพันธุ์นะคะ 4 เม็ดค่ะ บักนาว 1 ลูก หอมแดงซอย 3-4 หัว แต่นี่ใส่หอมแขกหัวเดียวค่ะ แล้วก็น้ำปลาบ่วงหนึ่ง บ่วงหนึ่งก็คือเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ บ่วงก็คือช้อนค่ะ บ่วงหนึ่ง น้ำตาลทรายครึ่งบ่วงนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ เป็นปลาซาดีนนะคะ ในซอสมะเขือเทศ 2 กระป๋องค่ะ แล้วก็พริกป่นตามใจชอบเลยค่ะ แต่ทางนี้ใส่ครึ่งบ่วงค่ะ ที่นี่เฮาก็จะมาทำการยำนะคะ ปลากระป๋องใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ป๋อง หอมแดง ตะไคร้ พริกซอย น้ำปลา น้ำตาล พริกป่น ครึ่งบ่วงค่ะ มะนาวค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ หมดหน่วยหนึ่งเลยค่ะ ที่นี่เฮาก็จะมาคลุกนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เฮาจะมาชิมรสชาติแล้วค่ะ ว่ามันแซ่บประมาณใดนะคะ ดิฉันเนี่ยแหละค่ะ พริกเป็นเม็ดเลยค่ะ พริกเกาหลี คุยเลยค่ะ เนี่ยนะคะ คุยเลยค่ะ คุยยากจักหน่อยค่ะ บ่ถนัด บ่เก่งค่ะ จี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บนะคะ เหมาะเป็นกับแกล้มดีขนาด ขออนุญาตใช้มืออีกรอบนะคะ ไม่เกรงใจละค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะ แบบพริกนี่บ่เผ็ดค่ะ เชียร์ให้ปลูกกินเลยค่ะ กินเป็นผัก อีกคำนะคะ โอ้ย เหี่ยอีกแล้วเนาะ เอา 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 คุยเลยค่ะ เดี๋ยวที่นี่ เนี่ยนะคะ ชัดๆ ชัดๆ อร่อยค่ะ แซ่บแซ่บนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยำต่อเลยเนาะ